MatichonPodcast.
MatichonPodcast ภาพเก่าเล่าตำนาน รอมฎอนคืออะไร โดยพลเอกนิพัทธ์ทองเล็ก ศาสนาอิสลามสนับสนุนสันติสุข มีคำสอนให้พี่น้องมุสลิมทั่วโลก ยึดถือค่านิยมเหล่านี้ มุสลิมทั้งหลายในโลกคือพี่น้องกัน เดือนรอมฎอนมีค่ำคืนแห่งพลังอยู่ในนั้นด้วย ในตอนหนึ่งของอัลกุรอานกล่าวว่าเป็นคืนที่เหล่าทูตสวรรค์ทักทายผู้ศรัทธาด้วยคำว่าสันติภาพ มีความเชื่อมโยงโดยตรงระหว่างรอมฎอน อัลกุรอาน และเรื่องสันติภาพ อัลกุรอานถือว่าการฆาตกรรมครั้งเดียวเป็นการสังหารมนุษย์จำนวนมาก และถือว่าการช่วยชีวิตคนเพียงคนเดียวเป็นการช่วยชีวิตมนุษย์ทั้งหมด ศาสดามูฮัมหมัดได้ให้คำจำกัดความของผู้ศรัทธาว่า เป็นผู้ที่มีความอดกลั้นต่อความรุนแรงมากที่สุด มิใช่เพียงถือศีลอดอาหารและน้ำ แต่แท้จริงคือการอดกลั้นจากวาจาที่ไร้สาระและจาบจ้วงหรือหยาบคาย ความประเสริฐของเดือนรอมฎอนคือเดือนแห่งรัศมี เดือนแห่งการขออภัย เดือนแห่งการภักดีต่ออัลเลาะห์ เดือนซึ่งที่บรรดามาลาอิกะแยกย้ายกันบอกข่าวดีแก่บ่าวของผู้ทรงเมตตา คือผู้ที่ถือศีลอดโดยเคร่งครัด ข้อมูลจากอาจารย์อาลีกองเป่ง ข้อความที่ผู้เขียนคัดลอกมาบอกกล่าวข้างต้นนี้คือปรัชญาที่อธิบายความคำว่าเดือนรอมฎอน ซึ่งเป็นแนวปฏิบัติของพี่น้องมุสลิมทั่วโลก โดยเฉพาะพี่น้องมุสลิมใน3จังหวัดชายแดนใต้ของไทย ที่ตกอยู่ในสภาวะไม่ปลอดภัย ทำมาหากินฝืดเคือง เกิดความสูญเสีย มีเหตุรุนแรงมานานกว่า 21 ปีแล้ว และต้องการความสงบสุข รอมฎอนคือช่วงเวลาแห่งสันติสุข แบ่งปันสะสมความดี รอมฎอนการีม หรือเดือนรอมฎอน พระองค์อัลเลาะห์ได้ทรงกำหนดให้ชาวมุสลิม หรือผู้ที่นับถือศาสนาอิสลาม ต้องทำการถือศีลอด เพื่อเป็นการควบคุมตัวเองในการรับประทานอาหารให้อยู่ในความพอดี ให้ร่างกายได้รู้จักและลิ้มรสความหิวโหย และเพื่อให้ได้ทำความเข้าใจสภาพของคนยากจน และคนยากไร้ที่ไม่มีอะไรจะกิน ตลอดระยะเวลา1เดือนของการถือศีลอดนั้น ก็เพื่อทำให้พี่น้องมุสลิมมีจิตใจที่เมตตา เข้าอกเข้าใจผู้อื่น ทำจิตใจให้สะอาด มุ่งสู่อัลเลาะห์ เป็นประเพณีอันศักดิ์สิทธิ์ที่ถือปฏิบัติต่อเนื่องกันมายาวนาน บางครั้งสะกดเป็นเราะมะดอน เป็นเดือนที่ 9 ของปฏิทินอิสลาม จะมีระยะเวลา 29 หรือ 30 วัน นับจากการเห็นดวงจันทร์เสี้ยวครั้งหนึ่งไปยังอีกครั้งต่อไป เป็นช่วงเวลาที่อัลกุรอานได้ถูกประทานลงมาในฐานะเป็นข้อแนะนำสำหรับมนุษย์ และเป็นหลักฐานอันชัดเจนเกี่ยวกับข้อแนะนำนั้นและเกี่ยวกับสิ่งที่จำแนกระหว่างความจริงกับความเท็จผู้ใดป่วยหรืออยู่ในระหว่างการเดินทางรอนแรมในถิ่นทุรกันดารก็จงถือใช้ในวันอื่นแทน อัลเลาะห์ทรงประสงค์ให้มีความสะดวกไม่ทรงให้มีความลำบากแก่ผู้ปฏิบัติชาวมุสลิมจึงมักจะทำการบริจาคซะกาตในเดือนรอมฎอนผู้ที่ตั้งใจถือศีลอดคือมุสลิมผู้ศรัทธาที่บรรลุนิติภาวะ และศาสนภาวะมีสติสัมปชัญญะครบถ้วนสมบูรณ์มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงมีความสามารถไม่อยู่ในภาวะของผู้เดินทาง ย้ำอีกครั้งว่าผู้ที่ได้รับการยกเว้นถือศีลอดในเดือนรอมฎอนคือชาวมุสลิมที่เป็นผู้ป่วยรุนแรงป่วยเรื้อรังหญิงที่มีรอบเดือนเป็นคนชราและหญิงตั้งครรภ์ Pew Research Center เผยว่าจากประชากรโลกจำนวนเกือบ 8,000 ล้านคนมีประมาณ 2.6 พันล้านคนที่นับถือศาสนาคริสต์ซึ่งจำนวนนี้นับรวมนิกายทั้งหมดแล้วทำให้ชาวคริสเตียนคิดเป็น 31.7% ของประชากรโลกถือเป็นอันดับหนึ่ง อันดับ2คือศาสนาอิสลามซึ่งคิดเป็นเกือบ 25% ของประชากรโลกและอันดับ3คือศาสนาฮินดูซึ่งมีผู้นับถือเกือบ 1.2 พันล้านคนและคิดเป็น 15% ของประชากรโลก Pew Research Center ยังเผยอีกว่าภายในปี 2593 จะมีประชากรนับถือศาสนาอิสลามรวมกันมากถึง 2.7 พันล้านคน คิดเป็น 29.7 ของประชากรโลก ซึ่งจะส่งผลให้ชาวมุสลิมมีบทบาทบนเวทีโลกมากขึ้นทำไมวันรอมฎอนจึงมีการเปลี่ยนแปลงทุกปี ปฏิทินจันทรคติซึ่งปฏิบัติตามโดยศาสนาอิสลามนั้นสั้นกว่าปฏิทินเกรกอเรียน 365 วันในปัจจุบันอยู่ 10 วันถึง 11 วัน ซึ่งปฏิทินนี้ใช้หลักการหมุนรอบดวงอาทิตย์ของโลกเป็นพื้นฐานความแตกต่างนี้หมายความว่ารอมฎอนจะเริ่มในวันที่แตกต่างกันในแต่ละปีที่ตั้งทางภูมิศาสตร์คือตัวแปรเรื่องเวลาในการถือศีลอดระยะเวลาการถือศีลอดในแต่ละวันแตกต่างกันไปในแต่ละสถานที่ขึ้นอยู่กับจำนวนชั่วโมงแสงแดดนอกจากนี้ยังแตกต่างกันไปตามช่วงเวลาของปีด้วยตอนเหนือของประเทศนอร์เวย์หากรอมฎอนตรงกับเดือนธันวาคม 1 ปีการถือศีลอดในแต่ละวันจะสั้นมากเนื่องจากมีแสงแดดจำกัดบริเวณขั้วโลกเหนือในช่วงเวลาดังกล่าวอย่างไรก็ตามชั่วโมงการถือศีลอดจะเพิ่มขึ้นในสถานที่เดียวกันในช่วงฤดูร้อนเมื่อมีแสงแดดเกือบตลอดเวลาในสถานการณ์เช่นนี้กฎที่อนุญาตให้ชาวมุสลิมในท้องถิ่นปฏิบัติตามเวลาของประเทศมุสลิมหรือมักกะที่ใกล้ที่สุดซึ่งเป็นที่ตั้งของสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดของศาสนาอิสลามในซาอุดิอาระเบียโดยทั่วไปการอดอาหารแต่ละวันอาจสั้นเพียง 11 ชั่วโมงหรือยาวนานถึง 20 ชั่วโมงชาวมุสลิมในสหราชอาณาจักรเช่นลอนดอนคาดว่าการถือศีลอดได้ 13-14 ชั่วโมง ในขณะที่ออตตาวาประเทศแคนาดา พวกเขาจะถือศีลอดนานกว่า 14 ชั่วโมง ในขณะที่ในแอฟริกาใต้เวลาในการถือศีลอดจะอยู่ที่ประมาณ 12 ชั่วโมง งานเลี้ยงอิฟตาร์คืออาหารมื้อสุดท้ายก่อนเลิกถือศีลอดที่บ้าน โดยจะเชิญเพื่อนฝูงมาร่วมงานทานอาหาร มัสยิดส่วนใหญ่มักจะจัดงานเลี้ยงอิฟตาร์แบบเปิดโล่ง ใครก็เข้ามารับประทานอาหารได้ วันธรรมดาช่วงรอมฎอนเขาทำอะไรกัน ในเดือนรอมฎอนมุสลิมจะตื่นนอนก่อนพระอาทิตย์ขึ้น เพื่อทานอาหารก่อนรุ่งสางที่เรียกว่าซูฮู หลังจากนั้นพวกเขาจะไม่กินหรือดื่มอะไรจนกระทั่งพระอาทิตย์ตกดิน จึงจะรับประทานอาหารมื้ออิฟตาร์ ความสำคัญของการบริจาคคือการชำระล้างความบกพร่องของผู้บริจาคที่เกิดขึ้นในแต่ละเดือน และมอบอาหารให้แก่ผู้ขัดสน อินทผลัมคือผลไม้ประจำถิ่นที่ให้พลังงานสูง พกติดตัว นำพาไปได้สะดวกสำหรับชาวอาหรับที่เดินทางรอนแรม พักแรมในทะเลทราย เป็นเสบียงที่ดีที่สุด ซึ่งเป็นไปตามประเพณีของศาสดา ในหลายพื้นที่ของประเทศในตะวันออกกลาง จะมีการประดับประดาด้วยโคมไฟและแบนเนอร์แบบดั้งเดิม เพื่อต้อนรับเดือนอันศักดิ์สิทธิ์ ช่วง 10 วันสุดท้ายของเดือนรอมฎอนเป็นช่วงที่มีความเคารพนับถือเป็นพิเศษ โดยเน้นไปที่การสักการะบูชาอย่างเข้มข้น เนื่องจากเชื่อกันว่าพระคัมภีร์อัลกุรอานถูกเปิดเผยแก่ศาสดาในช่วงเวลาดังกล่าว ซึ่งเรียกว่าคืนแห่งพลัง เนื่องจากศาสดาไม่เคยระบุวันที่แน่นอนของคืนนั้น ชาวมุสลิมจึงใช้เวลา 10 วันนี้เพิ่มความศักดิ์สิทธิ์ของตน บางคนเลือกที่จะอาศัยและนอนในมัสยิด ซึ่งเรียกว่าอิติกาฟ โดยแยกอยู่ในพื้นที่ตามเพศ ในบางประเทศ เช่นอียิปต์ ตุรกี ผู้คนจะลงไปตามท้องถนน พร้อมกลองเพื่อปลุกผู้คนให้มารับประทานอาหารก่อนรุ่งสาง เมื่อมีเริ่มต้นก็มียุติ ถึงช่วงสิ้นเดือนอันศักดิ์สิทธิ์จะมีการเฉลิมฉลองเป็นเวลา 3 วัน ซึ่งเรียกว่าอีดอัลฟิตรี หรือเรียกทั่วไปว่าอีด ช่วงเย็นเป็นช่วงเวลาแห่งการทานอาหารร่วมกัน เด็กๆจะได้รับของขวัญเป็นเสื้อผ้าใหม่ พี่น้องมุสลิมยังใช้โอกาสนี้เดินทางไปเยี่ยมสุสาน และแสดงความเคารพต่อคนที่พวกเขารักที่เสียชีวิตไปแล้ว สัดส่วนประชากรมุสลิมที่อาศัยอยู่ในไทย 44% ของชาวมุสลิมในไทยอาศัยอยู่ใน 3 จังหวัดชายแดนใต้ คือยะลา ปัตตานี นราธิวาส ร้อยละ 11.75 อาศัยอยู่ในกรุงเทพ ร้อยละ 8.61 อาศัยอยู่ในปริมณฑลของกทม และในภาคกลาง และอีกร้อยละ 1.64 อาศัยอยู่ในภาคเหนือและภาคอีสาน ศาสนาอิสลามไม่มีนักบวช มีเพียงอิหม่าม เป็นผู้นำในการนมัสการพระเจ้าเท่านั้น ศาสนาอิสลามไม่นิยมรูปเคารพใดๆ จึงไม่มีสัญลักษณ์ที่เป็นตัวแทนของพระเจ้าให้ศาสนิกชนเคารพบูชา รอมฎอนสู่สันติสุข 2568 โดยเฉพาะในพื้นที่ 3 จังหวัดชายแดนใต้ เป็นความปรารถนาของคนไทยทุกคนที่จะได้เห็นความสงบสุข สันติภาพ ตามคำสอนของศาสดาพระองค์อัลเลาะห์ขอความสันติสุขจงมีแด่ท่าน
Matichon Online สื่อออนไลน์คุณภาพนำเสนอครบทุกประเด็นสำคัญ ให้คุณไม่พลาดทุกสถานการณ์ อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไว กับ Matichon Online ได้ทุกช่องทางนะคะ